ดีครับ วันนี้เราจะมาสอน ทำเสียงเรียกเข้ากันนะครับ ตอนก่อนอื่นต้องเข้าไป ต้องมี4Share ด้วยนะครับ แล้วก็มีอันนี้เพลง
ไม่ได้ก็ต้องยอมรับชะตากรรมไปค่ะ เบื้องหลังนักแสดง
แล้วก็ เข้าไปที่ Play Store เลยครับ
ก็ยกให้พลอยวรางคนางแล้วได้โดนใจพลอยอีกด้วยจ้า
แล้วก็ต้องพิมพ์ว่า
เขาสวยมากไม่มีอะไรผมแค่จะบอกว่าเขาสวยครับ character เขาจะเป็นแบบว่าเด็กกว่าอายุนิดนึง
สี่
เหมือนการ์ตูนนะคะ เหมือนเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยแบบเจ้าชาย
เขาเล่นเขาไปเรื่อยเขาลดน้ำอะไร
สมมุติผมติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดปุ่มเปิด
เจ้าหนูจำไปไงนักจับสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเด็กอยู่ไง นี่ character ครับ
นี่ เน็ตช้าหน่อยนะคะ ผมโหลดเพลงไปแล้ว คำชะโนดเกาะสวรรค์ใจคำ
แบบนี้ดาลีจะถูกปล่อย
แล้วก็
หรือเปล่า
ต้องเข้าไปในเพลงครับ
นะคะ
แล้วก็ เข้าไป คำชะโนดเกาะสวรรค์แตะค้าง ใช้เป็นเสียงเรียกเข้า พบกันคลิปหน้านะครับ แค่นี้